อันนักปราชญ์สั่งสมบ่มบุญบ่อย ทีละน้อยทำไปไม่ไหลหลง ย่อมเต็มด้วยบุญนั้นเป็นมั่นคง กุศลส่งศพสถานวิมานทอง ขอถวายความเคารพกราบเรียนขอโอกาสท่านหลวงพ่อพระครูกมลกิตติสาร เจ้าคณะตำบลศิลาเขตสาม เจ้าวาดวัดสว่างสุทธาราม คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ จากวัดสว่างสุทธารามบ้านหนองกุงตำบลศิลา อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นทุกรูปด้วยความเคารพครับ เจริญพรท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์ชันชัยพานทองวิริยกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์นรินทร์จันทร์ศรี คณบดีคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น คณาจารย์ ลูกนักศึกษา บุคลากรเจ้าหน้าที่ ตลอดถึงท่านผู้ใฝ่บุญใฝ่กุศลใฝ่คุณงามความดีทุกคนทุกท่าน จากคณะสาขาต่างๆและผู้ที่กำลังชมทางการถ่ายทอดสด ก็ขอเจริญพร ก็เอามือลงก็ได้นะจะใช้เวลาประมาณสักสิบห้านาที อาตมาภาพพระครูดุลปัญญาภิรักษ์ ในนามพระศาสนา ตัวแทนของพระสงฆ์ทั่วล่าตัวแทนของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูกมลกิตติสาร ซึ่งนั่งอยู่ขวามือของอาตมาในวันนี้ได้ทำหน้าที่แสดงธรรมตามคำอาราธนา วันนี้หัวข้อในการแสดงธรรมคือเรื่องความสามัคคี ความสามัคคีในการร่วมกันทำงานในองค์กร ก่อนแต่ที่จะกล่าวในเรื่องนั้น ก็อดที่จะชื่นชมบุญไม่ได้ วันนี้รู้สึกว่าปลื้มมาก จากการอ่าน ฎีกาแผ่นนี้เอกสารแผ่นนี้บอกว่า งานครบรอบ สี่สิบสอง ปีวันสถาปนาคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ซึ่งปกตินั้นจะเป็นวันที่หนึ่งเดือนธันวาคม แต่ด้วยมี กิจมีงานที่สำคัญมากๆไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าวันนี้ก็เลยเลื่อนมาจัดเป็นวันที่สอง ก็บวกบ้างลบบ้างไม่เป็นไรนะฮะ อย่างเวลาเราเห็นการ์ดเชิญเราก็จะ เห็นบรรทัดสุดท้ายจะเขียนเอาไว้ว่า กำหนดการอาจเปลี่ยนแปลงได้ตามความเหมาะสม ก็ประมาณนั้นเนาะคุณโยมเนาะ คำว่าการจัดงานนั้นทั่วไปแล้วเราก็จะเห็นไม่ว่าจะเป็นงานแต่งไม่ว่าจะเป็นงานวันเกิด หรืองานใหม่หรืองานพบปะสังสรรค์เลี้ยงรุ่นอะไรแล้วแต่ นั้นคืองาน จะมุ่งไปทางบันเทิงสวนเสดีใจ แล้วก็ฉลองกัน จะไม่มีพระเข้าไปเกี่ยวข้อง แต่สำหรับวันนี้แล้วมันไม่ใช่งานธรรมดา เป็นงานบุญ เพราะมีพระสงฆ์ ทางคณบดีปรารภกับเจ้าหน้าที่ก็ได้กราบอาราธนานิมนต์พระสงฆ์มา โดยการอำนวยการของท่านอธิการบดี ไม่ทำไม่ได้ เพราะว่าท่านเป็นคนบุญคนวัดคนวา อาตมารู้สึกชื่นชมตรงนี้เป็นอย่างยิ่ง นะฮะ วันนี้พระสงฆ์ได้มา อนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสะ พระสงฆ์เป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ตอนนี้ท่านทั้งหลายกำลังจะเป็นชาวนา แต่เป็นชาวนาแห่งความดีงาม เป็นชาวนาบุญ กำลังที่จะหว่านเมล็ดพืชพันธุ์ทานซึ่งเตรียมเอาไว้แล้ว ส่วนเมล็ดพืชพันธุ์ศีลนั้นเราเอาเข้าไปในใจของพวกเราแล้ว แม้พระพุทธเจ้าของพวกเรานั้นจะเสร็จดับขันธปรินิพพานไปนาน แต่เราก็ยังมีความศรัทธามีความเลื่อมใส โบราณอีสานว่า แม่นบ่ได้เห็นหน้าเห็นแต่หน้าก็พ่ออยู่เห็นแต่ผ้าพาดไว้ก็พ่อได้อุ่นใจ แม่นบ่ได้เห็นหน้าก็หมายความว่าไม่เห็นหน้าพระพุทธเจ้า เห็นแต่หน้าก็พ่ออยู่ นาในที่นี้ก็คือ นาบุญได้แก่พระสงฆ์ซึ่งเป็นผลิตผลของพระพุทธองค์ ได้เปิดโอกาสให้กุลบุตรในโลกนี้ได้เข้ามาบวชเป็นพระภิกษุ ศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ เราท่านทั้งหลายก็จึงได้มีโอกาสมาทำบุญในวันนี้ เริ่มต้นจากการให้ทานที่ยังไม่เป็นทางการเท่าไหร่นักก็คือได้ถวายการต้อนรับถวายประเคนน้ำ ประเคนปานะตั้งแต่เช้า แล้วก็มาสมาทานศีล ทานก็เป็นบุญ ทานน้ำไมบุญสำเร็จด้วยการให้ทาน ศีลละไมบุญสำเร็จด้วยการรักษาศีลสมาทานศีล เข้าใจในศีล ศีลนี้แหละเป็นมหาทานที่ยิ่งใหญ่อีกต่างหาก เป็นการให้ชีวิต เป็นการให้ทรัพย์สิน เป็นการให้ความปลอดภัยในครอบครัว เป็นการให้ความไว้วางใจในการอยู่ร่วมกันในสังคม แล้วก็เป็นการ ให้เกียรติซึ่งกันและกันด้วยความไม่ประมาท คืออยู่ร่วมกันด้วยสันติไมตรี ปาณาติบาต งดเว้นการฆ่า อยู่ร่วมกันด้วยสันติไมตรี ยินดีในสิทธิของตน ไม่ล่วงละเมิดสิ่งของอันไม่ใช่ของตนเอง โดยอาการแห่งขโมย ไม่สับสนในเรื่องประเวณี ยินดีสันโดษในคู่ครองของตนเอง กล่าววจีศีลสัตย์ ก็คือมุสาวาทาเว้นการพูดปด เคร่งครัดในความไม่ประมาท ก็คือไม่เสพ ไม่ดื่ม ไม่ดม ไม่สูด เป็นบุญมากมายมหาศาล นับว่าเป็นบุญของพวกเรา ที่มีหลักธรรมโน้มนำจิตใจให้ทำดี มีศีลเป็น safety ให้เราเป็นคนดีใน อย่างที่โลกต้องการ ตรงนี้ก็ต้องขออนุโมทนาชื่นชมเป็นอย่างยิ่ง บุญเป็นที่พึ่งถึงชาติหน้า บุญนำพาเป็นสุขทุกสถาน บุญเป็นหลักถึงผลนิพพาน บุญบันดาลสารพัดสวัสดี เวลาไม่มากจะขอเข้าไปเรื่องที่ทางเจ้าหน้าที่ท่าน ได้กำหนดให้แสดงธรรม คือในเรื่องของความสามัคคี ความสามัคคีนี้ เราก็ได้ยินเกิดขึ้นมาก็ได้ยิน มันมีการรณรงค์ มันมีการปรารภอยู่บ่อยๆ พระสงฆ์องค์เจ้าก็แสดงธรรมในเรื่องเหล่านี้ แม้แต่พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวของพวกเราแต่ละรัชกาลโดยเฉพาะรัชกาลที่เก้า ท่านจะมีเรื่องเหล่านี้เข้ามา เยียวยา สมานความร้าวฉานของคนในชาติในระดับสูงๆมีการรัฐปฏิวัติรัฐประหารคราใด ในหลวงของพวกเรารัชกาลที่เก้าก็จะเรียกเข้ามาอบรมอย่างปีสามห้าก็นึกย้อนไปว่าเป็นเรื่องราวของการรัฐประหารด้วย สาเหตุอะไรก็ว่ากัน แล้วก็มีคำสามัคคีสามัคคีนี่แหละปองดองสมานฉันท์ ปองดองก็ดีสมานฉันท์ก็ดี ตลอดถึง ความพร้อมเพรียงก็ดี การมีเป้าหมายสูงสุดร่วมกันก็ดีเหล่านี้แปลว่าสามัคคีทั้งนั้น เราก็ลองมาทราบ ธาตุที่มาธาตุแท้ของมันว่ามายังไงกันแล้วกัน คำว่าสามัคคีนั้นมาจาก ศัพท์ศัพท์หนึ่งก็คือคำว่าสมะ บวกกับคำว่าธาตุแล้วก็ลงอีปัจจัย วิธีใช้ก็จะลบที่สุดธาตุ นั้นก็คือ หมอม้าก็คือลบขมะ แต่ไม่ลบคะจะลบที่มะอย่างเดียว ในที่สุดมันก็จะสำเร็จรูปมาเป็น คำว่า สามัคคี ด้วยวิธีการ ทีคะอาให้เป็นอาที่สะก็จันว่าสา แล้วก็สามัคแล้วก็ลงอีอาคมก็จะเป็นสามัคคี ซึ่งก็จะมีคำแปลว่าเสมอกันอย่างเดียวกันเพราะสมะนั้นก็แปลว่าเสมอพร้อม ซื่อตรงมีจิตไม่วอกแวกมีความยุติธรรมเหมือนกันแนวคิดเดียวกัน นอกจากนั้นคำว่าสามัคคีก็จะมาจากคำว่า สังบวกกับอัคคิหรือบวกอัคคณิ สังอันนี้เป็นศัพท์อุปสรรค วิธีใช้ก็แปลงอังนิกเหตุบนสอเสือให้เป็นมอม้า แล้วก็ บวกกับอัคคิ เมื่อมาบวกกันแล้ว ก็จะอ่านว่าสมัคคิ ทำไมจึงกลายเป็นสามัคคีก็เพราะว่า ทีคะอะที่สานั้นให้เป็นอาก็จะว่าสา แล้วก็ ทีคะอีให้เป็นอีอันนี้อาตมาพูดง่ายๆให้เข้าใจก็จะว่าสามัคคี สมะสมะหรือสังตัวนี้แปลว่าพร้อมแปลว่าเสมอ ส่วนอัคคีนั้นแปลว่าไฟ มันจะเสมอมันจะพร้อมไม่ได้หากมันลุกโชงอยู่ ลุกโชติช่วงชัชวาลอยู่สำหรับไฟ เพราะฉะนั้นจึงแปลว่าไฟที่ดับพร้อมแล้ว ไฟที่เรียบร้อยแล้ว ไฟที่ไม่ลุกไม่โชติไม่ช่วงแล้ว ในความหมายของสามัคคี แปลว่าไฟที่ดุถูกดับแล้ว ไฟที่ดับพร้อมแล้ว ไฟอะไร ไฟโลภ ไฟโกรธ ไฟหลง ดับลงแล้ว อย่างเช่นวันนี้ เพราะไฟโลภในใจของพวกเราไม่มี จึงตั้งใจมาทำบุญได้ เพราะไฟโกรธของพวกเราไม่มี จึงตั้งใจมาทำบุญได้ เพราะไฟหลงของพวกเราไม่มี เราจึงตั้งใจมาทำบุญได้ หลงก็คือไม่รู้จริง แต่นี้เราไม่หลง เรารู้ว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ทำบุญได้สุข ทำบาปได้ทุกข์ เราเชื่อว่าที่เรามาดีเพราะเรามีบุญ เราต้องอยู่อย่างมีคุณ เพื่อจะเป็นทุนเดินทางต่อไป ชื่นชมท่าน อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นมากๆ ตลอดถึงท่านคณบดี วันนี้บุญกุศลบรรดามีที่เราทำทั้งหลาย นอกจากเราจะได้แล้ว ก็ขอให้แผ่ผายอุทิศไปถึง บรรพชนผู้ก่อร่างสร้างมหาวิทยาลัยขอนแก่น และก็คณะเภสัชศาสตร์ของพวกเราด้วย เมื่อความสามัคคีแปลว่าความพร้อมเพรียง แปลว่าความเรียบร้อย แปลว่าความมีจิตใจไม่วอกแวก แปลว่าเที่ยงธรรม แปลว่าซื่อตรง แปลว่าความปองดอง แปลว่าร่วมมือกันทำ จะแปลว่าอะไรก็แล้วแต่ หากมันมีแล้วมันดีมาก รวมพวกอยากได้รัก รวมพรรคอยากได้สามัคคี รวมทั้งพวกรวมทั้งพรรค เราจะได้ทั้งความรักความสามัคคี ให้เราเอาตัวอย่างของมดแดง มดแดงหนึ่งรวงหนึ่งรังมันจะมีผู้ปกครองอยู่ในรวงของมันรังของมัน รังมดแดงเนี้ยอาตมาเปรียบเทียบเป็นหนึ่งประเทศของเขาเลยนะ เขาอาจจะมีจังหวัด มีเมือง มีอำเภอ มีตำบล มีหมู่บ้าน มีเขตการปกครอง แล้วก็เขาจะปองดองสมัครสมานสามัคคี รักใคร่บ้านเมืองของเขามาก หากมีใครมาราวีเขาต้องต่อตีจนตัวตาย หากมีใครเดินผ่านกลายมา ไม่ว่าจะเป็นสัตว์สาราสิ่งหรือมนุษย์สา เขาก็จะชูหางขึ้นมาทันที บอกว่าพิษของเขาอยู่ตรงนั้น แล้ว ปากของเขาก็จะอ้าคอยที่จะกัด จุดประสงค์ก็เพื่อปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองของเขา องค์กรของเขา ตำบลอำเภอของเขานั่นแหละ หากเราไม่ไปใกล้ก็แล้วไป หากเราไปใกล้เขาก็จะ ไม่ยอมเหมือนกัน หรือเราไปชนมันจริงๆ มันก็กัดจริงๆ กัดแล้วเราไปเด็ดหางมันออก เด็ดก้นมันออก มันก็ยังกัดเราอยู่ จนเราแกะออก นี่คือความรักชาติบ้านเมืองทุกตัวจะเป็นเช่นนี้ เขาจะไม่แว้งกัดกันเอง เขาจะไม่ทะเลาะกันเอง นึกถึงบทอาขยานบทหนึ่งสมัยเรียนหนังสือชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ไม่ทราบว่า ท่านทั้งหลายจะจำได้หรือเปล่าเนาะ มดเอ๋ยมดแดงเล็กๆเลี้ยวแรงแข็งขยัน ใครกล้ำกายทำร้ายถึงลังมันก็วิ่งพลูกูกันมาทันที สู้ได้หรือไม่ได้ใจสาหัสปากกัดก้นต่อยมิถอยหนี ถึงรังเราใครกล้ามาลาวีต้องต่อตีทรหดเหมือนมดเอ๋ย นี้ความแน่นเหนียวเป็นปึกแผ่น หากเราลูกๆนักศึกษาตลอดถึงบุคลากรในคณะเภสัชศาสตร์ของพวกเรา ยังไม่มีความกลมเกลียว ยังไม่มีความเหนียวแน่น ยังไม่มีความเป็นหนึ่งเดียวกัน ก็ ให้เอาตัวอย่างของมดแดงกันแล้วกัน ไม่เพื่ออะไรหรอก เพื่อองค์กร องค์กรก็จะเผื่อประโยชน์มาให้เราเอง ไม่ต้องทำเพื่อเรา ทำเพื่อองค์กร เดี๋ยวองค์กรมันก็จะสะท้อนมาหาเราเอง ฝากเอาไว้ณที่ตรงนี้ อีกสักหนึ่งตัวอย่างก็ได้ หากเรามุ่งเอาชนะค้าขานซึ่งกันและกันจนหน่วยงานองค์กรละสัมละสาย หรือไม่กลมเกลียวไม่ปองดองกัน มันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะอาจถึงกับสูญเสียอิสรภาพ สูญเสียชีวิตเลยก็ได้ ดังนิทานนกกระจาบ มีนกกระจาบอยู่ฝูงหนึ่ง ไปหากินตามประสาของนก เอกทิวสังครั้นอยู่มาณวันหนึ่ง ได้ลงไปกินข้าวของชาวนา ซึ่งอยู่ในฤดูกาลเก็บเกี่ยว สร้างความเก็บแค้นให้ชาวนาเป็นอย่างยิ่ง ที่มาตัดรอนผลประโยชน์ของเขา เขาก็ต้องหาวิธีรักษาผลประโยชน์โดยการหาตาข่ายมาดัก ในที่สุดก็สำเร็จ สำเร็จในการดักติดตาข่ายจริงๆ แต่มาด้วยความสามัคคีของนก หนึ่ง สอง สาม เพียงแค่นี้เองบินพลึบพร้อมกัน ปรากฏว่าตาข่ายพร้อมกับนกไปอยู่ที่ยอดไม้ ทุกตัวนั้นก็มุดออกจากช่องของตาข่ายด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใส แต่มีอุตริขึ้นมาคนหนึ่ง พวกเจ้า ให้นึกถึงบุญถึงถึงคุณของเราบ้าง การที่ตาข่ายขึ้นมาได้เนี่ยมันเพราะเรา ลำพังพวกเธอกะล่องกะแล่ง จะอะไรความสามารถจะอะไรนักหนานี่ต้องฆ่าสิถ้าไม่มีค่าไม่ได้ไม่ ตัวหนึ่งก็บอกว่าถ้าไม่มีเราก็ไม่ได้เหมือนกัน นกแต่ละตัวนั้นก็อ้างสรรพคุณศักยภาพของตนเองในที่สุดก็เกิดการท้าทาย เรียกว่าตอนนี้หลงละไม่รู้ว่าอะไรมันจะเจริญมันจะเสื่อม เอาแต่จะชนะกันให้ได้ ก็เลยทดสอบศักยภาพโดยการบินลงไปที่แปลงนาของชาวบ้านอีกครั้งหนึ่ง ก็ได้การละสิ เพราะว่าชาวนารอคอยวันที่จะดักนกเหล่านี้ ก็ดักได้จริงๆ ดักครั้งนี้สำเร็จ เพราะว่านกนั้นบินไม่ขึ้น ตัวบินตัวไม่บิน ตัวบินตัวไม่บิน ตัวที่เก่งนั่นแหละจะบิน เพราะว่าตัวที่ไม่เก่งนั้นก็อยากจะดูผลงาน เอาสิ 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 เจ้าเก่งนัก เอาสิ เอาสิ ในที่สุด เอาสิ เอาสิ มีแต่ชาวนา เอาสิ เอาสิ จับได้หมดทุกตัว คั่วกินในตอนเย็น แก้แค้นสำเร็จและได้เป็นอาหารอีกต่างหาก ไม่มีอะไรดีขึ้นแม้แต่ประการใด จงจะได้เอาตัวอย่างของนกกระจาบกลุ่มที่ตอนเขาเขาไม่สามัคคีอย่าได้เอาตัวอย่างของเขา ท่านทั้งหลาย โดยทั่วไปความสามัคคี ท่านก็ให้ความหมายอยู่แล้วว่า การพร้อมกาย พร้อมใจ พร้อมความคิด เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน มีจุดมุ่งหมายที่จะปฏิบัติงานให้ประสบความสำเร็จ อันนี้มันเป็นคุณธรรมพื้นฐานที่ทุกคนในสังคมต่างยอมรับ เป็นเรื่องสำคัญและจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับการอยู่ร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นหน่วยสังคมขนาดเล็กๆครอบครัว ระดับองค์กรหรือขนาดใหญ่ระดับชุมชน ระดับตำบลอำเภอจังหวัด ไปสู่ประเทศสังคมโลก หากขาดความสามัคคีย่อมขาดพลังในการทำสิ่งต่างๆ และยิ่งหากปัญหาความขัดแย้งมีมาก ย่อมสามารถลุกลามไปสู่ความรุนแรงได้ในที่สุด ท่านผู้รู้กล่าวว่า ในการดำเนินชีวิตและการอยู่กันในสังคมจะอยู่ดีมีสุข ให้เอาน้ำเป็นแบบอย่าง เพราะน้ำมีคุณสมบัติสี่ประการ หนึ่ง ชุ่มเย็น สอง รวมตัวกันเป็นนิจ สาม มีความเที่ยงธรรม สี่ ฟอร์มตัวเข้ากับภาชนะได้ทุกรูปแบบ สี่ คุณลักษณะนี้ถ้าจะแปลงให้เป็นคุณธรรมในพระพุทธศาสนา ชุ่มเย็นนั้นก็หมายถึงความเมตตา เมตตาแปลว่าความรักปรารถนาให้กันและกันเป็นสุข แบ่งสรรปันส่วนเว้ามวนหัวหวานเฮ็ดงานซอยหมู่ อยู่อย่างบ่เปรียบซึ่งกันและกัน ประการที่สองรวมตัวได้แก่ความสามัคคีนี่เอง แตกพวกจักเสียรัก แตกพรรคจักเสียสามัคคี แตกทั้งพวกแตกทั้งพรรคจะเสียทั้งความรักความสามัคคี รวมพวกจักได้รักรวมพรรคจักได้สามัคคี รวมทั้งพวกรวมทั้งพรรคเราจะได้ทั้งความรักความสามัคคี ธรรมดาของน้ำไม่นิยมความแตกแยก แม้ว่าผู้ใดจะเอาไม้เข้าไปกรีด เอามีดเข้าไปฟัน เอาขวานเข้าไปผ่า พอยกมีดขึ้นมา จะหารอย หารอยมีดฟันน้ำไม่เจอ มันจะวิ่งเข้ามาหากันทันที ประการที่สาม คุณลักษณะของน้ำมีความเที่ยงธรรม ความเที่ยงก็คือความ ความไม่ลำเอียงไปในทางกอทางขอทางงอ สาเหตุที่จะเอียงนั้นมีอยู่สี่อย่าง หนึ่ง ลำเอียงเพราะรัก รักจึงลำเอียง สมมุติมีของอยู่ หนึ่งชิ้น เวลาจะแบ่งให้คนอื่น มีคนสองคนรอรับสิ่งของจากเรานี่แหละ หากมีการแบ่งไม่เท่ากันนั่นแหละคือลำเอียงเพราะรัก เพราะเรารักเราจึงให้มากกว่า พยายามหลีกเลี่ยงตรงนี้นะ หนึ่ง ลำเอียงเพราะรักเรียกฉันทาคติ สอง ลำเอียงเพราะชัง ให้นิดนิดเพราะชังนี่แหละ จึงเกิดความลำเอียงโดยอัตโนมัติ เรียกโทสาคติ สาม ลำเอียงเพราะกลัว หวาดหวั่นต่อภัย ก็เลยเกิดความลำเอียง เอียงไปทางเขาเพราะกลัวเขา ลำเอียงเพราะกลัวเรียกพยาคติ สี่ ลำเอียงเพราะหลง เห็นดีเป็นชั่ว เห็นหัวเป็นหาง เห็นกลางเป็นตัว เห็นผิดเป็นถูก อย่างเงี้ยก็เรียกว่าโมหคติ ลำเอียงเพราะหลง เพราะฉะนั้นน้ำมีความเที่ยงธรรมจะไม่เอียงไปทางไหน ยกตัวอย่างช่างไม้ก็ดี ช่างเหล็กก็ดี สร้างงานก่อสร้างระดับร้อยล้านพันล้านก็จะขาด สายดิ่งวัดระดับน้ำไม่ได้ เครื่องมือวัดน้ำไม่ได้ น้ำมีความเที่ยงตรงจริงๆ จนถึงขนาดช่างไม้ต้องพึ่งพาน้ำเป็นต้น ประการที่สี่ น้ำมีคุณลักษณะฟอร์มตัว เข้าได้กับทุกอย่าง ไม่แข็งกระด้าง ปราศจากมานะทิฏฐิ หากเป็นคนก็คืออ่อนน้อมถ่อมตัว รู้จักสัมมาคารวะ รู้จักที่ต่ำที่สูง เข้ากับคนได้ สรุปแล้วว่าไม่แข็งกระด้าง เข้ากับคนได้ทุกระดับ หากเป็นคนนะ เปรียบเสมือนน้ำ น้ำมันสามารถฟอร์มตัว เข้าไปอยู่ในขวดเหมือนขวด เข้าไปอยู่ในแก้วเหมือนแก้ว เข้าไปอยู่ในตุ่มเหมือนตุ่ม เข้าไปอยู่ในปืน สำหรับเด็กที่จะไปฉีดน้ำเล่นยามสงกรานต์มันก็เหมือนปืน นี่คือ นี่คือคุณลักษณะของเขา เหตุดังนั้น เราต้องลดมานะละทิฏฐิไม่แข็งกระด้าง ไม่มุ่งเอาชนะค้าขานซึ่งกันและกัน จนหน่วยงานองค์กรระส่ำระสาย สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็นอันตรายทั้งนั้น สังคมที่มีแต่ความเห็นแก่ตัว มุ่งผดุงตนยิ่งกว่าผดุงงาน ผดุงชีพยิ่งกว่าผดุงชาติ ย่อมประสบความพินาศ พ่ายแพ้ คือต่างคนก็ต่างแพ้ และแพ้ที่สุดก็คือองค์กรหน่วยงาน จนถึงประเทศชาติ สุดท้ายนี้ขอฝาก กาบยานี สิบเอ็ด แก่ลูกๆนักศึกษาคณะเภสัชศาสตร์ และทุกท่าน ว่า เชือกกล้วยฟั่นเป็นเกลียวย่อมแน่นเหนียวขึ้นชั้นใด คนเราคราวร่วมใจร่วมสมัครรักสมาน ย่อมเกิดความเข้มแข็งมีเรี่ยวแรงมุ่งทำงาน ให้เสร็จสำเร็จการเพลิดพิสดารตามประสงค์ ความรักสามัคคีคือความดีควรจำนง คู่ใจให้มั่นคงจะเสริมส่งวิเศษสี ลดความเห็นแก่ตนเป็นเงื่อนกลการสามัคคี เมตตาเอื้ออารีอย่างถ้อยทีถ้อยอาศัย ประโยชน์ของส่วนรวมมีส่วนร่วมหลักหัวใจ ลดความดื้อดึงไปไม่ตามใจของตนเอง สามัคคีสิมืดมนถ้าต่างคนต่างอวดเบ่ง ทายท้าฆ่านักเลงอนละเวงข่มเหงกัน ควายยังรู้รวมฝูง คนอวดสูงกว่าพวกมัน อย่าเอาแต่เมามันทะเลาะกันลามบรรลัย รู้รักสามัคคีตราบชีวีสิหาไม่ รักษาองค์กรไว้ให้ยงอยู่คู่นิรันดร์ เทศนาปริโยสาเนในที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ อาตมภาพใคร่ขออัญเชิญเอาคุณพระศรีรัตนตรัย และอำนาจบุญกุศลคุณงามความดีที่คุณโยมทั้งหลายได้สมานฉันท์ร่วมกันบำเพ็ญให้เป็นไปตั้งแต่ต้น ขอจงมารวมกันเป็นตบะเป็นพลวปัจจัย ช่วยปกป้องคุ้มครองญาติโยมทุกคนสาธุชนทุกท่าน ให้ปราศจากความเจ็บไข้ได้ป่วย มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์ เจริญด้วยสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผลไปด้วยสิ่งอันพึงปรารถนาจงทุกประการ รับประทานวิสัชนาพระธรรมเทศนา ในสามัคคีเพื่อการอยู่ร่วมในองค์กร ก็สมสมัยได้เวลา ขอสมมติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ จบเอ่ยจบทีเพียงนี้ก่อน จำเอ่ยจำจรอาวรหา จากเอ่ยจากไกลใช่จากลา แล้วพบกันคราวหน้า ถ้านิมนต์ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้